เฮ็ดหยังกัน เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มานำบ่ เปิดเบิ่งสะดุดบ่นี่ เปิดเบิ่งสะดุดบ่ สวัสดีครับ ใส่ได้บ่น้อบาด โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ สะดุดบ่ ฮะ สวัสดีครับ นมัสการ มันเต้พาเพลิน แล้วก็พี่นุกูลครับ จังซี่ก็ได้ติ จังซี่ก็ได้ติ ลูกกิ้งพ่อแม่กิ้งนี่แหม จังซี่ก็ได้ติ บรรยากาศลานธุงครับผม พากันมาทาสีให้มันแล้วนะครับ กำลังทาสี มื้อนี้ได้รับเกียรติจากทีมช่างกิตติมศักดิ์นะครับ <laughs> นมัสการอาจารย์มหาบัณฑิตครับผม คอปพลาสเตอร์ ลิขิตน้อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ พระอาจารย์ทำหยังน้อครับ อ๋อ มาเบิ่งลานธุง มาสำรวจความเรียบร้อยครับ ให้น้ำ ให้น้ำ <laughs> ให้น้ำต้นไม้ ต้นไม้ช่วงนี้กำลังเจริญเติบโต ก็เลยใช้เวลารดน้ำโดนแหน่จักหน่อยนะครับ ด้านบนกำลังทาสีพื้นใหม่นะครับ นมัสการอาจารย์พิชิตด้วยนะครับผม นมัสการครับท่าน ครับ เจริญพร สำรวจความเรียบร้อยนะครับ สำรวจความเรียบร้อย ทักทาย 12 คนด้วยนะครับผม
ก็ลืมดูว่ามันทาแล้ว
นี่ยัง 13 คนแล้วนะครับ ขยันแท้พะนะ สำรวจความเรียบร้อยภายในวัดนะครับ อยู่ไกลมาซอยกันเด้อ
ทำไมเราไม่ถอดรองเท้าอ่ะพี่คิม
จักขาดจักเสียมนะครับผม 14 ท่าน มามืดแท้ท่านพะนะ แจ้งอยู่ แจ้งอยู่ นมัสการข้าน้อย รับเพื่อนด้วยนะครับ ด้วยเด้อหลวงพี่ ครับผม มาเฮ็ดไม้เลื่อยครับ ไม้เลื่อยให้เหลืองชัชวาลกับพวงแสด เพิ่นได้เลื่อย ตอนนี้เพิ่นกำลังแตกยอดนะครับผม อยากเลื่อยเต็มที่แล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เอาไม้เลื่อยมาใส่ ก็เลยโยมเพิ่นสานไม้ไผ่ไปให้นะครับ ก็เลยได้เอามามัดนะครับ เพื่อให้ทางอันนั้นไม้ได้เลื่อยขึ้น สบายดีนะท่าน สบายดีครับผม ดอกสวยดี สูงกว่าผมอีก ทานตะวันน่ะ สูงคักสูงแน่ <laughs> สูงบักคักเลยครับ เอาเบิ่งเอา เนี่ยนะครับ เบิ่งความสูงอ่ะ ฮึผมบ่สูงก็บ่จัก <laughs> ฮึผมบ่สูงก็บ่จัก จุดเช็คอินใหม่ ใช่แล้วครับผม นี่ ตอนนี้ก็ สะพานไม้ไผ่ครับ สะพานไม้ไผ่ นี่นะครับ ให้เบิ่งงามๆ เลยก็ได้ เดินไปนี่ไฟปุ๊บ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  ทางนั้นคือว่าโควิดหลาย ดูแลสุขภาพนะครับ ครับผม ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ก็กักโตนะครับ <laughs> กักโต บ่ได้ออกไปไส ยกเว้นว่ามีธุระจำเป็นอีหลีนะครับ ทักทาย 18 19 ท่านด้วยนะครับผม พามาเบิ่งบรรยากาศลานธุงยามแลงๆ นะครับ ลานธุงอีสานที่วัดสว่างมงคลนะครับ ย่างผ่านนี่ไฟฮุ่งแวบๆๆ เลย เนี่ยนะครับผม แสงสว่าง เตรียมงานอะไรครับ ไม่ได้เตรียมงานอะไรครับ ผมก็พัฒนาวัดตกแต่งวัดนะครับ เถียงนาน้อย ค่อยฮักไปนะ <laughs> บรรยากาศเถียงนาน้อยนะครับผม อยู่ไกลแวะมาได้เด้อ อย่าลืมสวมแมสมาด้วยนะครับ นี่เฮาย่างกลับสะพานไม้ไผ่นะครับ อันนี้ก็คือ นี่คาเฟ่ดอกสะแบง เป็นกาแฟบุญนะครับผม ของทางวัดเนาะ เฮ็ดบุญไปนำ กินน้ำแซ่บๆ ไปพร้อมว่าซั่นว่า เทิงๆ เฮ็ดหยังวะติ เทิงๆ กำลังทาสีพื้นครับ เป็นสีใดมาเบิ่งเอาล่ะครับ มันสิออกมาเป็นสีใดมาเบิ่งเอาเด้อ สาธุ สาธุครับ พระอาจารย์มหา กราบนมัสการอาจารย์พระมหาสมบัติด้วยนะครับผม สบายดีนะครับพระอาจารย์ นี่คือบรรยากาศครับผม บรรยากาศให้เบิ่งยามแลงๆ บางคนมากินกาแฟกับมาถ่ายรูปนะครับ มาเช็คอินที่คาเฟ่ดอกสะแบงเนี่ยนะครับ มาถ่ายรูป มาชมบรรยากาศ มาเช็คอินนะครับ สวมแมสมาด้วยนะครับ ใครจะมา เรามีเจลล้างมือให้ด้วยนะครับ เราก็ปฏิบัติตามมาตรการนะครับผม อันนี้เป็นด้านหน้าซุ้มหน้าต่างนะครับ ใครมาก็จะมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ด้วย เนี่ยครับ อันนี้เป็นดอกคอสมอสนะครับ คอสมอสกำลังบาน แล้วก็มีดอกใหม่กำลัง เนี่ยนะครับ ต้นเล็กๆ ก็กำลังปลูกขึ้นมาใหม่อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีดอกไม้ทดแทนตัวเก่าที่เหี่ยวไป ตัวใหม่ก็จะเติบโตขึ้นมานะครับ ออกแบบสวยดีครับท่าน ขอบคุณครับ นี่มานั่งถ่ายรูปกับจักรยานนี่ก็โยมที่บ้านโนนสะแบงนะครับ บริจาคมาครับ คุณพ่อจันทร์ แสงจันทร์นะครับ เป็นจักรยานเอามาประดับให้ใครที่มาเยี่ยมชมวัดก็ได้มานั่งถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นธุงอีสาน เป็นธุงแบบโคมไฟนะครับ เล็กๆ มินิๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นซุ้มนะครับ ซุ้มไม้ไผ่ชาวบ้านสานเองนะครับ ที่นี่เราจะเป็นงานแฮนด์เมดของชุมชนมาช่วยกันนะครับ ช่วยกันทำช่วยกันสร้างนะครับ กราบนมัสการอาจารย์ต้อม เจริญพรคุณโยม สบายดีเนาะ ตอนนี้ก็จะได้ไปมัดไม้ไผ่นะครับ เตรียมให้เหลืองชัชวาลกับพวงแสดได้เลื้อยกันอย่างสนุกสนานนะครับ <laughs> เพื่อที่จะเป็นร่มเงาต่อไป แล้วก็เป็นจุดมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เพราะว่าวัดเนี่ยก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมใจนะครับ เวลาใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาวัดก็จะรู้สึก อิ่มอกอิ่มใจสบายใจอยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมานะครับ ที่วัดสว่างมงคล บ้านโนนสะแบงตำบลขามเรียงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ สำหรับวันนี้อย่าลืมดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับ ไปไหนมาไหนอย่าลืมใส่แมสด้วยนะครับ ผมด้วยความเป็นห่วงทุกๆท่าน นะครับ จากพระอาจารย์พระมหาอภิชาติชยเมธีวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ มีโอกาสอย่าลืมแวะมานะครับ ผมไปพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ